Go to Success สำเร็จได้แค่สร้างเครือข่ายเป็น
คุณเคยได้ยินคำว่า Enclothed Cognition หรือจิตวิทยาแห่งอาภรณ์ไหมคะ มีงานวิจัยที่น่าทึ่งบอกไว้ว่า เสื้อผ้าไม่ได้เป็นแค่สิ่งที่ห่อหุ้มร่างกาย แต่มันคือสิ่งที่ห่อหุ้มจิตวิญญาณของเราเอาไว้ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังกันค่ะ แต่ก่อนอื่นขอถามหน่อยนะคะว่า ตอนนี้คุณกำลังฟังพอดแคสต์นี้ในสภาพแบบไหนคะ ยังนอนอยู่บนเตียง ผมเผ้ายังยุ่งเหยิงอยู่หรือเปล่า รู้ไหมคะ เคล็ดลับง่ายๆ ที่สามารถเปลี่ยนคุณให้กลายเป็นแม่เหล็กดูดความสำเร็จได้ง่าย ๆ แม้ว่าคุณจะกำลังทำงานอยู่ที่บ้าน คือแค่คุณเปลี่ยนชุดที่คุณใส่ แค่นี้เองค่ะ ลองจินตนาการนะคะ ในวันที่คุณต้องยกหูโทรศัพท์หาลูกค้าคนสำคัญ หรือต้องเจรจาโปรเจกต์ใหญ่ ถ้าคุณนั่งคุยทั้งๆที่ยังใส่ชุดนอน คุณคิดว่าน้ำเสียงของคุณจะเป็นแบบไหน สมองของคุณจะสั่งการโดยอัตโนมัติว่า นี่คือเวลาพักผ่อน นี่คือเวลาขี้เกียจ น้ำเสียงของคุณจะขาดพลัง ขาดความหนักแน่นโดยที่คุณไม่รู้ตัว แต่ในทางกลับกัน ลองนึกภาพคุณลุกขึ้นมาอาบน้ำ สวมชุดเก่ง ใส่สูทที่ดูดี หรือชุดที่คุณใส่แล้ว รู้สึกว่าตัวเองสวยหล่อที่สุด แม้ว่าวันนั้นคุณจะไม่ได้ก้าวขาออกจากบ้านเลยก็ตาม วินาทีที่คุณแต่งตัวเสร็จ สมองของคุณจะ switch on ทันที มันจะสั่งการว่า ฉันคือมืออาชีพ ฉันพร้อมรับความสำเร็จ นี่คือความลับข้อสำคัญเลยนะคะ ในโลกของความสำเร็จ สถานที่ไม่สำคัญเท่าสภาวะจิตใจค่ะ ต่อให้ตัวคุณจะนั่งทำงานอยู่ที่มุมห้องครัว หรือโซฟาในห้องนั่งเล่น แต่ถ้าชุดที่คุณใส่ มันสั่งสมองว่าคุณคือ ซี อี โอ พลังงานของคุณก็จะยิ่งใหญ่ระดับ ซี อี โอ ค่ะ เพราะฉะนั้น อย่ารอให้มีนัดแล้วค่อยแต่งตัว แต่จงแต่งตัวเพื่อสวมวิญญาณผู้ชนะให้ตัวเอง ตั้งแต่ก้าวแรกของวัน เพื่อสร้างสภาวะจิตใจที่เหนือกว่าสถานที่ ทีนี้เมื่อเราแต่งตัวพร้อมแล้ว เรามาปลุกพลังใจกันค่ะ เดินไปที่หน้ากระจก ยืดอกขึ้น ยิ้มด้วยความมั่นใจ แล้วพูดกับคนในกระจกด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นว่า ฉันคือนักธุรกิจมืออาชีพ ฉันมีของดีที่จะไปบอกต่อให้กับผู้คน ใครก็ตามที่ได้คุยกับฉันวันนี้ เขาคือคนที่โชคดีที่สุด เชื่อไหมคะว่า วินาทีที่คุณเห็นเงาสะท้อนที่ดูดีของตัวเอง บวกกับได้ยินเสียงที่เต็มไปด้วยความเชื่อมั่นของตัวเอง ความกลัวจะหายไป และความศรัทธาในตัวเองจะเข้ามาแทนที่เต็มหัวใจเลยล่ะค่ะ และเมื่อคุณสวมวิญญาณคนสำเร็จเรียบร้อยแล้ว สิ่งมหัศจรรย์ก็จะเกิดขึ้นค่ะ มันเป็นเรื่องของพลังงานล้วนๆ เวลาคุณโทรหาใคร แม้เขาไม่เห็นหน้า แต่ปลายสายจะสัมผัสได้ถึงคลื่นความมั่นใจที่ส่งผ่านน้ำเสียงทำให้เขาอยากหยุดฟังคุณ เชื่อถือคุณ เวลาคุณโพสต์รูป แววตาของคุณจะมีประกาย มีออร่า สิ่งนี้ล่ะค่ะ คือแม่เหล็กดึงดูดคนคุณภาพเข้ามาหาคุณ และที่สำคัญที่สุดเหนือสิ่งอื่นใด ตัวคุณเองจะเคารพและรักตัวเองมากขึ้นค่ะ เพราะความสำเร็จชอบอยู่ใกล้ๆกับคนที่มีพลังงานสูง การดูแลตัวเองให้ดูดี คือการให้เกียรติความฝัน และให้เกียรติอาชีพของคุณค่ะ เช้านี้ลองให้คะแนนความเป๊ะหน้ากระจกของตัวเองกันหน่อยสิคะ เต็มสิบให้เท่าไหร่ หรือใครลองทำตามแล้วรู้สึกยังไง คอมเมนต์มาแชร์กันได้นะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่สวยหล่อ และกวาดความสำเร็จได้ตามที่ตั้งใจค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ